สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 103 นะคะ 103 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ นะ วันนี้มาในราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ องค์ละ 300 บาท รวมส่งแล้วนะคะ 4 องค์ 1,000 องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ของดีของเด็ดอยู่ช่วงท้ายคลิป มาเริ่มกันเลย เริ่มจากหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์อะไรไม่ทราบ เป็นเลี่ยมหลังตันมาแบบนี้เลยนะคะ กรอบเลี่ยมกรอบนะคะ หลังตันๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพแบบนี้เลยนะ 300 บาทนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวเนื้อองค์สีทองๆแบบนี้นะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ นี่เลยนะ 300 บาทนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติก 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ ลงรักถักเชือกนะคะ นี่นะ เก่าๆหน่อยนะคะ แบบนี้เลยนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะส่องให้ชมนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ เก่าๆเลยนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะ 300 บาทนะคะ 300 บาท องค์ละ 300 บาทนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆนะ แบบนี้เลย นะคะ เม็ดแร่มวลสารดีมากเลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ นี่นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดค่ะ ลงรักนะคะ ถักเชือกแบบนี้นะคะ ตะกรุด ลงรักแท้มันๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท แอดไลน์เข้ามาสอบถามชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะนะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกกิ่งอะไรไม่ทราบนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะแต่ว่ามีช่อแบบนี้นะคะ มีช่อ นะถือดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญ25 ศตวรรษเหรียญ สีแดงๆนะคะ เนื้อทองแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น้องส่วนตัวดูไม่เป็นนะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบสี่เหลี่ยมนะ สภาพใช้ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ อันเล็กนะ องค์เล็กเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชใบเสมาค่ะ เหรียญชินราชใบเสมาแบบนี้นะคะ สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ มีแบบเหลือบๆทองๆนะคะ แบบนี้เลยนะ เขาน่าจะเป็นปิดทองมานะคะ เหรียญหลวงปู่สุขสองหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นกริ่งคลองตะเคียนนะคะ กิ่งคลองตะเคียนแบบนี้นะ มีกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งเก่าๆนะคะ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มาเลี่ยมแบบนี้ไปเลี่ยมแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดิมๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอีย สวยๆเลยนะคะ นี่เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดหัวโต พร้อมเลี่ยมเก่าๆห่วงเป็นสนิมหน่อยนะคะ คือเก่าอะนะ นี่นะคะ ห่วงเป็นสนิมหน่อยนึงนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นกิ่งค่ะ กิ่งไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะเป็นอุดแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะแห้งๆแบบนี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเลี่ยมนะคะ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงแบบนี้เลยเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะเป็นพระเนื้อผงนะ แบบนี้นะคะพร้อมเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะเป็นพระเนื้อผง300 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ300 บาทรายการต่อไปนะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ 1,000 บาทนะคะเซตนี้องค์ละ 1,000 บาทนะ เริ่มจากนะคะเริ่มจาก นี่ค่ะอันนี้ตะกรุดใบลานนะคะตะกรุดใบลานถักเชือกนะ ถักเชือกแบบนี้นะคะ 1,000 บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมเลี่ยมนะคะ หลวงพ่อเดิมเลี่ยมแล้วก็มีงาสิงด้านล่างนะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 1,000 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ แปลกตามากสวยๆเลยนี่นะคะ แปลกๆนะคะ นี่เลย นี่นะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปเป็นจอบนะคะหลวงพ่อเงิน จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะเก่าๆเลยสวยๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ 1,000 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเลี่ยมเงินนะคะพระปิดตาเมฆพัด เลี่ยมเงินเก่าๆนะคะแบบนี้นะคะเลี่ยมเงินแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาทองค์ละ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมีรายการต่อไปนะคะ อันนี้องค์เซตนี้นะองค์ละ 1,000 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้นะองค์ละ 1,500 นะคะองค์ละ 1,500 เริ่มจากเบี้ยค่ะ เบี้ย รัดลวด เลี่ยมรัดลวดมาแบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆเลยนะ สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะเหรียญเจ้าสัวค่ะองค์สีทองทองนะเหรียญเจ้าสัวองค์สีทองทองด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะ นี่ค่ะ นี่นะคะ 1,500 นะคะรายการต่อไปเป็นปั้นเหน่งค่ะ ปั้นเหน่งแกะหนุมานแบบนี้นะคะลงเขาเรียกลงอะไรอะสีแดงๆนะคะแบบนี้นะ นี่นะคะปั้นเหน่งนะคะสวยๆเลย เก่ามากเลยองค์นี้นะคะ 1,500 นะคะ องค์ละ 1,500 เซตนี้นะคะเซตนี้ องค์ละ 1,500 บาทรวมส่งแล้วนะคะรวมส่งทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะเซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาทรวมส่งแล้วนะคะองค์ละ 2,000 บาทรวมส่งเริ่มจากนะคะ หนุมานนะคะหลวงปู่สุนแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมเงินนะ หนุมานหลวงปู่สุนเลี่ยมเงินนะคะ แบบนี้นะคะสภาพแบบเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ มาเดิมๆแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ หลวงปู่สุนนะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทรายการต่อไปเป็นกิ่งคองตะเคียนนะคะเอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ กิ่งเขมรอุปคุตนะคะกิ่งเขมรอุปคุต เลี่ยมเงินนะคะเลี่ยมเงินเหมือนกันนะคะเลี่ยมเงินเหมือนกัน สภาพแบบเก่าๆเลยนะคะตัวองค์พระนะ สวยๆเลยนะคะเป็นเลี่ยมเงินนะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นเขี้ยวค่ะ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้นะคะ นี่นะ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลยนะคะเก่าๆมียันอยู่ด้านล่างนะคะแบบนี้เลยนะคะตามสภาพนะ ละเลี่ยมเงินนะคะรัดเงินแบบนี้เลยนะคะเป็นเงินนะคะพี่ๆขาเป็นเขี้ยวค่ะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นสิงตาแดง สิงแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อหอมนะคะ เจ้าของเขาไม่ได้บอกไว้นะคะอันนี้เป็นงาประกันงาให้ค่ะแล้วก็เป็นเลี่ยมเงินรัดเงินมาแบบนี้เลยนะคะประกันงาให้นะคะแล้วก็รัดเงินนะคะนี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขานี่นะคะ นี่นะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท เดี๋ยวน้องวัดไซส์ให้ชมนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดเหรียญ5ค่ะ ขนาดเหรียญ5นะคะ นี่นะ ขนาดเหรียญ5นี่นะคะ ขนาดเหรียญ5 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทนะคะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ 2,000 บาท จบแล้วนะคะสำหรับรายการ EP ที่ 103 นะคะ 103 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ นี่นะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนน้องไม่ค่อยว่างหรือว่ายุ่งๆเนี่ยน้องจะส่งรูปภาพให้ชมไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องทำงานประจำด้วยนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ